สร้างโอกาสในวิกฤต ร่วมเรียนรู้รูปแบบการออม ให้คุณเลือกใช้ชีวิตอย่างอิสระ ผ่านแผนการเงินที่ชาญฉลาด ให้คุณได้เกษียณสุข รู้จักเงินเฟ้อกระทบกระเป๋าเราอย่างไร เข้าใจหุ้น รู้จักกองทุนรวม ร่วมสมัยกับคริปโตเคอเรนซีไปกับผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารการเงินส่วนบุคคล ดร.ธันวรัตน์ สุวรรณะ ในรายการ FinTalk รอบรู้เรื่องการเงิน และทีมผู้เชี่ยวชาญจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ทาง แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ FinTalk รอบรู้เรื่องการเงิน รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการเงินส่วนบุคคล ทั้งเรื่องการออมและก็การลงทุน การใช้จ่ายเงินต่างๆค่ะ โดยเราจะพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life ค่ะ สำหรับรายการ FinTalk รอบรู้เรื่องการเงินผลิตรายการโดยคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สัปดาห์นี้พบกับดิฉันดรธัญวรัตน์สุวรรณะและท่านอาจารย์กนิกาศรีบุญเรืองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะอาจารย์ในเรื่องของแนวคิด Negative Income Tax ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใน เมื่อช่วงต้นประมาณต้นเดือนที่แล้วนะคะกลางกลางเดือนที่แล้วเราได้ยินข่าวนี้กันว่ารัฐกำลังสนใจในเรื่องของ
ค่ะค่ะ
Negative แนวคิด Negative Income Tax นะคะว่าเราอาจจะได้เจอในรูปแบบของการเก็บภาษีรูปแบบใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการเก็บภาษีรูปแบบใหม่เนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยได้รับเงินคืนแทนที่ต้องจ่ายไปนะคะ
ค่ะ
Negative Income Tax นั้นเนี่ยบางครั้งเราจะได้ยินคำว่าภาษีรายได้ติดลบนะคะอาจารย์
ค่ะ
รัฐก็จะจ่ายจะให้เงินคนรายได้น้อยแทนที่จะเก็บภาษีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาจจะมีการบังคับนะคะถ้านโยบายนี้ผ่านไปในอนาคต
ค่ะ
ก็คือบังคับให้คนไทยทุกคนเนี่ยต้องยื่นภาษีนะคะเพื่อเอาผลทางภาษีเนี่ยมาใช้ในการรับสวัสดิการค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
ทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องเข้าระบบภาษีนะคะปัจจุบันนั้นเนี่ยกระทรวงการคลังนะคะก็มีการพัฒนาระบบที่เรียกว่า
ค่ะ
Data Lake นะคะโดยการยกระดับเรื่องของสวัสดิการโดยการใช้
ค่ะ ค่ะ
Negative Income Tax เนี่ยเข้ามานะคะซึ่งแนวคิดของประเทศไทยเองเนี่ยนะคะทางปลัดกระทรวงการคลังเคยเผยว่าในปี
อืม
เจ็ดสิบ เนี่ยเราอาจจะใช้วิธีนี้ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องดูต่อว่านโยบายเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ประชาชนต้องยื่นแบบภาษีทุกคนแล้วก็ถ้ารายได้ต่ำเกณฑ์เนี่ยก็ได้รับเงินสวัสดิการนั่นเองค่ะ
ค่ะ
รูปแบบของภาษีนั้นเนี่ยนะคะการที่ทุกคนยื่นแบบภาษีหรือคนที่อยากรับสวัสดิการเนี่ยนะคะก็จะดูว่ารายได้ถึงเกณฑ์ไหมถ้าถึงเกณฑ์ก็เสียภาษีแต่ถ้ารายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ก็อาจจะรับสวัสดิการโดยที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ในปี เจ็ดสิบ อาจจะมีการใช้แต่ว่าเราพบว่าทำไมถึงต้องใช้นโยบายนี้ก็เพราะว่ามีคนยื่นแบบภาษีค่อนข้างน้อยนะคะเราจะพยายามดึงคนเข้าสู่ระบบภาษีให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะคะเราลองมาขยายความนิดนึงเนี่ยให้ท่านท่านอาจารย์กนิกาช่วยอธิบายความนิดนึงว่าคำว่า
อืม ค่ะ
negative income tax เนี่ยค่ะหรือที่เรียกว่าภาษีรายได้ติดลบเนี่ยค่ะมันมีลักษณะยังไงบ้างนะคะแล้วมีรูปแบบเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ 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 ก็ Negative Income Tax นะคะ ภาษีรายได้ติดลบนะคะ ก็คือระบบที่รัฐจะใช้เงิน อ่า ใช้เงินไง ใช้เงินคืนนะคะ ให้แก่ใคร ให้แก่ผู้มีรายได้ต่ำนะคะ ต่ำกว่าระดับที่รัฐกำหนดไว้นะคะ ซึ่งแทนที่จะมีการเก็บภาษีจากคนกลุ่มนี้ค่ะ เช่นบอกว่าหากรัฐกำหนดให้นะคะ มีขั้นต่ำเนี่ย มีรายได้ขั้นต่ำที่กำหนดไว้คือ หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะ แต่ว่าเรามีรายได้เพียงแค่ หกหมื่น บาทต่อปีนะคะ รัฐก็จะช่วยเติมให้บางส่วน เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยยื่นภาษีนะคะ รัฐก็จะให้ยื่นภาษีและจะมาดูว่ารายได้ของเราที่ยื่นไปเนี่ยมันถึงรายได้ขั้นต่ำหรือเปล่านะคะอ่า
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าถึงรายได้ขั้นต่ำนะ เราก็จ่ายภาษีไปตาม เอ่อ เงื่อนไขถือ
ตามเกณฑ์
ใช่ แต่ถ้าต่ำกว่ารายได้ที่รัฐกำหนดไว้
อ่า
เราก็จะได้รับคืนเป็นสวัสดิการ
อ่าเป็นสวัสดิการ ก็เหมือนกับการเอามาพิจารณาเรื่องสวัสดิการรัฐนั่นแหละนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ในอดีตอาจจะใช้วิธีการลงทะเบียนเนาะสวัสดิการใครอยากได้รับสวัสดิการรัฐก็ลงทะเบียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่าเพื่อยื่นเอกสารแสดงความจำนงหรือ
อืม ค่ะ
อ่า แสดง อ่า คุณสมบัติของตนเองว่าเข้าข่ายที่จะได้รับสวัสดิการของรัฐนะคะแต่ในนโยบาย
ค่ะ อืม ค่ะ
Negative Income Tax เนี่ยค่ะ ก็จะผูกเนาะสวัสดิการกับเรื่องของการยื่นภาษีเอามาไว้ด้วยกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ถ้ารัฐกำหนดภาษี อ่า รายได้ขั้นต่ำแล้วเรารายได้ไม่ถึงอ่า คุณก็มีโอกาสรับสวัสดิการของรัฐแต่ถ้าใครมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ในเกณฑ์ก็ต้องเสียภาษีนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแนวคิดเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นแนวคิดที่มาจากต่างประเทศนะคะอาจารย์ก็คือเขามองว่ารัฐเนี่ยควรจะลดความซับซ้อนเรื่องของการให้สวัสดิการนะคะ
อา อืม
แล้วก็ใช้ระบบ Negative Income Tax เนี่ยแทนการแจกเงินก็จะน่าจะดีกว่า ก็คือใช้ข้อมูลในเรื่องของรายได้นี่แหละเป็นตัวเกณฑ์ในการที่จะจ่ายภาษีนั่นเองหรือรับสวัสดิการของรัฐนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้บางคนก็จะมองว่าอ้าวแล้วการที่เดิมเนี่ยรัฐก็มีสวัสดิการแบบปกติอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
อืม
กรณีแบบนี้นะคะมันต่างนะคะจากการที่ใช้ระบบภาษีเข้ามาเป็นตัวกำหนดสวัสดิการอย่างไรคะอาจารย์
อืม ค่ะ ก็ต่างกันตรงที่ว่าเราอ้างอิงโดยรายได้ของแต่ละคนนะคะ
อ่าใช้รายได้เป็นเกณฑ์วัดอ่า
อ่า รายได้ของแต่ละคนนะคะ ปกติเนี่ยถ้าในปัจจุบันเนี้ยเราจะใช้อ้างอิงตามกลุ่มเช่น กลุ่มผู้สูงอายุ
อืม
กลุ่มผู้พิการ หรือว่ากลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหรือว่ากลุ่มเปราะบางพวกนี้ค่ะ
อ่า
ก็จะได้รับสวัสดิการของรัฐอัตโนมัติ อ่า แต่ถ้าเป็นรูปแบบของ Negative Income เนี่ยจะดูที่รายได้ของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ดูที่เกณฑ์รายได้ขั้นต่ำนะคะ
อืม อ่าเพราะนั้นก็อาจจะตรงเป้านะคะ หรือว่าเป็นการให้แบบอัตโนมัติผ่านระบบภาษีนั่นเอง
ใช่ ใช่ ค่ะ
นะคะทีนี้แล้วรัฐบาลเนี่ยค่ะ
อืม
ก็แน่นอนแหละว่าอยากจะรู้นะว่าใครมีรายได้น้อย
อืม
มีรายได้มากแค่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะสามารถแสดงความจำนงว่า เฮ้ย
อืม
ฉันเนี่ยรายได้ไม่ถึงนะ แต่ฉันอยากได้สวัสดิการของรัฐ ฉันก็ต้องยื่นนะว่าฉันเนี่ยมี มีรายได้เท่าไหร่นะคะตรงเกณฑ์ไหมหรือไม่
ค่ะ
ไม่ตรงเกณฑ์นะคะตามเกณฑ์ขั้นต่ำหรือเปล่า
อา
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือรัฐบาลจะรู้ข้อมูลของทุกคนได้ก็ต่อเมื่อทุกคนต้องยื่นภาษี
ค่ะ ใช่
นะคะ แม้คนไม่มีรายได้ก็ต้องยื่นนะ เพื่อจะได้แสดงตนว่าเราเนี่ยไม่มีรายได้
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นฉันต้องการสวัสดิการจากรัฐนั่นเองนะ
ใช่
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
กรณีทำแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้รัฐจะเห็นภาพทั้งระบบเลยว่า
อืม ค่ะ
ประชาชนคนไทยเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีรายได้เป็นแบบใดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สามารถกำหนดนโยบายได้ว่าเขาจะสามารถช่วยเหลือหรือจ่ายเงินเพิ่มได้มากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นสิ่งดีก็ได้ว่ามันมีข้อมูลเชิงประจักษ์ในเรื่องของการแสดงรายได้
อา ค่ะ
นะคะ ว่าแต่ละคนมีรายได้สมควรได้รับสวัสดิการของรัฐหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เพราะตอนนี้เราจะพบว่าการแบ่งกลุ่มต่างๆ ก็จะมีหลายคนโต้แย้งว่าบางคนก็จะเห็นว่ามีรายได้เยอะนะ
อืม เออ
แต่ทำไมถึงได้ได้รับประโยชน์จากสวัสดิการของรัฐในบางเรื่องนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐใช้นโยบายแบบนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้สามารถชัดเห็นภาพชัดเจนนะว่า
อืม คัดกรองนะ คัดกรองค่ะ
คัดกรองชัดเจนผ่านรายได้ที่ทุกคนต้องยื่นผ่านภาษี
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือรัฐก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ อา
เพราะว่าสามารถจัดเก็บภาษีได้มากขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นทีนี้บางคนก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นรัฐก็จะรู้รายได้ของเราสินะคะเราต้องกลัวไหมเนี่ยข้อมูลเราจะหลุดไปเนี่ยนะคะประชาชนต้องกลัวไหมคะว่ารัฐจะใช้ข้อมูลรายได้เราไปทำอย่างอื่นหรือเปล่า
อืม เออ ค่ะ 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 ก็ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เพราะว่าในส่วนของ เอ่อ รายได้ที่เรายื่นไปให้กับรัฐบาลเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา รายได้เราได้รับจริงนะคะ มันจะมากจะน้อยเนี่ยเราก็ยื่นไปเพื่อว่าอะไรคะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องเอาฐานข้อมูลเหล่านี้ไปคัดกรองนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิด เอ่อ จ่ายสวัสดิการได้ตรงเป้าหรือว่าตรงประเด็นนะตรงกลุ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ เช่น เอ่อ ผู้สูงอายุที่ยังไม่มีบำนาญใช่ไหมคะ คนวัยแรงงานนอกระบบนะ เช่นพ่อค้าแม่ค้ารับจ้างรายวันเนี่ย ก็ประเมินตัวเองว่ามีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็ยื่นไปในระบบนะ รัฐก็จะทราบว่าเรามีรายได้เท่าไหร่นะคะ หรือว่าคนที่เป็นแม่บ้านไม่มีรายได้ประจำ เพราะเนี้ยค่ะ เมื่อเรายื่นภาษีเนี่ย เราก็จะได้รับสิทธิ์ต่างๆเพิ่มขึ้นใช่ค่ะ
อ่าได้รับสวัสดิการช่วยเหลือ ซึ่งการมีข้อมูลแบบนี้อย่าคิดว่ารัฐจับผิดเนาะอาจารย์เนาะอาจจะไม่ใช่รัฐไม่ได้จับผิดอะไรแต่อยากคัดกรองให้เป็นธรรมมากขึ้น
ค่ะ อา ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็การมีฐานข้อมูลกลางเนี่ยจะช่วยลดการทุจริตได้ด้วยแล้วก็การที่หลายคนรับสวัสดิการซ้ำซ้อนซึ่งก็มีข้อขัดแย้งเหล่านี้เกิดขึ้นมากมายว่าเฮ้ยทำไมคนนู้นได้สวัสดิการอันนี้แล้วยังได้อันอื่นเพิ่มอีกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลหรือรัฐบาลหรือข้อมูลกลางเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการซับซ้อนอ่าในเรื่องของการรับสวัสดิการซ้ำซ้อนได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีรายได้อย่างถูกสุจริตนะแล้วก็มีรายได้ตามที่เราได้รับมาหรือบางทีเราไม่มีรายได้เลยเป็นแม่แม่บ้านต้องได้ของเงินจากสามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะได้รับเงินสวัสดิการส่วนนี้เข้ามาช่วยเราเพื่อเราจะได้มีเงินเอาไว้ใช้ในการดำรงชีพได้ดีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนคนที่ต้องจ่ายเพิ่มก็แน่นอนแหละปกติคนที่มีรายได้สูงกว่าเกณฑ์ก็ต้องจ่ายภาษีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จ่ายภาษีปกติก็ไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะบางครั้งรัฐอาจจะมีการปรับโครงสร้างภาษีเพิ่มเติมก็ได้นะคะทำให้เกิดความสมบูรณ์ในสมดุลในระบบมากขึ้นก็อาจจะเป็นข้อดีกับเราก็ได้เช่น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อาใช่
รายได้ขั้นต่ำที่ต้องเสียภาษีอาจจะมีการขยับขึ้นไหมนะคะเพราะเห็นว่าพอเห็นข้อมูลภาพรวมของประชาชนคนไทยแล้วเพราะว่าอ๋อรายได้ขั้นต่ำเนี่ยที่จะต้องเสียภาษีมันควรจะต้องอัพขึ้นไปหน่อยไหมเช่นแต่ก่อนตอนนี้แสนห้าอาจจะเป็นสองแสนไหมที่จะเสียภาษีหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราจ่ายเพื่อเราจ่ายอยู่แล้วก็จ่ายปกติเราไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เรื่องของ Negative Income Tax นะจริงๆแล้วเนี่ยหลายประเทศเขาก็ใช้แนวคิดนี้นะคะมีประเทศอะไรบ้างคะอาจารย์เนี่ยช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
ค่ะ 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 เช่นในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ใช้ระบบ เอ่อ Earning Income Tax นะคะ ก็คือสำหรับคนที่ทำงานรายได้น้อยนะคะ ก็จะได้รับเงินสวัสดิการของรัฐชดเชยให้นะคะ ของประเทศแคนาดาก็มีระบบ Canada Worker Benefit นะคะ
อืม
อ่า ของสหราชอาณาจักรหรือว่าประเทศอังกฤษเนี่ยค่ะ ก็มี Universal Credit ที่ลักษณะคล้ายคลึงกันก็คือคนที่มีรายได้น้อยนะคะรัฐก็จะเติมสวัสดิการเพิ่มให้เป็นขั้นต่ำนะคะ
อืม ใช่ค่ะหรืออย่างของแถบแถบเอเชียเราเองก็มีหลายประเทศนะคะอาจารย์เช่นอะไรบ้างนะ
อา ใช่ค่ะ
เช่น
อา เกาหลีอาใช่
สิงคโปร์นะคะสิงคโปร์เกาหลีนะคะก็ใช้ระบบแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
สิงคโปร์เกาหลีนะคะ ก็ใช้เกาหลีใต้เนาะก็ใช้ระบบนี้เหมือนกันที่เรียกว่าเป็น
อา ค่ะ
Earn Income Tax Credit นะคะสำหรับประเทศเกาหลีใต้นะคะ
ค่ะ อืม
หรือ Workfare Income Supplement นะคะของสิงคโปร์นะคะแต่ถ้าจะสังเกตก็จะเห็นว่าส่วนมากแล้วประเทศที่ใช้นโยบายแบบนี้ก็ค่อนข้างจะมีรายได้ค่อนข้างสูง
ค่ะ ใช่
ประชาชนมีรายได้ค่อนข้างสูงเขาก็ใช้นโยบายแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แต่เราประเทศไทยเองเราก็พอทราบนะว่ามีคนที่มีรายได้ขั้นต่ำนะคะหรือปานกลางก็ค่อนข้างมากนะก็อาจจะทำให้นโยบายแบบนี้ต้องมีการปรับให้เหมาะสมนะกับประชาชนในประเทศไทยมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของ Negative Income Tax เนี่ยค่ะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองว่าเขาอาจจะมีการปรับในเรื่องของเรามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมคะต่อไปก็อาจจะไม่ต้องมีสวัสดิการแห่งรัฐแล้วแหละ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ใช้วิธีการใช้ระบบ Negative Income Tax เนี่ยแหละ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลดูความเท่าเทียมเลยว่าเราจะจ่ายให้ใครอัตโนมัตินะลดความเหลื่อมล้ำไม่ต้องแบ่งเป็นกลุ่มก้อนแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทย
ค่ะ
เราควรต้องเริ่มเตรียมตัวยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ
ถ้าสมมติรัฐต้องใช้ระบบนี้จริงๆค่ะ
ค่ะก็เริ่มจากการทำบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะนะคะ
อ่า
ไม่ต้องไปที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ฝึกบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ว่าในแต่ละปีเนี่ยนะเรามียอดรวมรายได้เท่าไหร่นะคะมีรายรับมาจากไหนบ้างนะคะ
อืม
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็เป็นการที่ทำให้เราฝึกยื่นภาษีทุกปีนะคะ ไม่ว่าจะ เอ่อ มีรายได้หรือไม่มีรายได้ก็ตามนะคะ
จริงๆเดี๋ยวนี้ยื่นภาษีไม่ยากนะคะอาจารย์ใช้ระบบ
อาใช่
e-filing เนาะในระบบของสรรพากรเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ไม่ยากหรือถ้าเราบอกเทคโนโลยีไม่ค่อยทันสมัยมากก็เดินยื่นแบบปกติก็ได้เหมือนเดิม
ค่ะก็ไปที่สำนักงานค่ะสรรพากรใช่ค่ะใช่ค่ะ
สรรพากรเขตพื้นที่เนาะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีการช่วยเหลือค่อนข้างดี
อาบริการดีมากค่ะอาจารย์นะคะเวลาเข้าไปขอ
อ่าเนาะ
ขอคำปรึกษานะคะ หรือว่าเรามีเอกสารเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่ช่วย อ่า ดำเนินการให้นะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ยินดีนะคะรับฟัง
อ่าก็อาจจะไม่เหมือนภาพเก่าๆที่เราเคยเห็นเนาะว่าโอ้พอไปยื่นภาษีที่สรรพากรทีก็ค่อนข้างจะมีประเด็นแต่เดี๋ยวนี้
อาใช่ค่ะ อา ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะอาจารย์ค่ะใช่ค่ะ
มีคนช่วยเหลือเรานะคะเราจะใช้วิธีการยื่นผ่านระบบ e-filing ผ่านสรรพากรก็ได้ถ้ายังไม่เคยใช้ระบบ
ค่ะอา ใช่ค่ะ
e-filing ก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสรรพากรก็ได้เพราะว่าเขาจะมีอ่า
อืม ค่ะ
YouTube เนาะสอนกระบวนการในการทำเลยนะคะหรือเราลองเข้าไปลองฝึกทำดูว่าเราจะใช้มันได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารนิดนึงว่าสรรพากรกระทรวงการคลังเขาจะมีนโยบายแบบนี้อย่างไรแล้วก็เราจะได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทันทันเหตุการณ์นะอาจารย์เนาะว่าถึงแม้ว่ารัฐบาลเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนแต่ถ้าแนวคิดแบบนี้ในอนาคตถ้าเขากลับมาใช้หรือนำมาใช้ในอนาคตเราก็ยังสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าคำว่า
ค่ะ อืม
Negative Income Tax นั้นคืออะไร
อืมค่ะ
นะคะเป็นการเก็บภาษี สำหรับทุกคนไม่ใช่เก็บภาษีสิทุกคนยื่นภาษีนะคะถ้า
ยื่นภาษี ยื่นแสดงรายได้ของตัวเองค่ะ
ยื่นแสดงรายได้เนาะว่าตัวเองมีรายได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เข้าเกณฑ์ก็เสีย
ค่ะ
ไม่เข้าเกณฑ์ก็ได้ประโยชน์คือได้รับเงินสวัสดิการของรัฐช่วยเหลือเรานะคะ
ก็ได้ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีสำหรับ
ค่ะ
ในอนาคตนโยบายนี้ก็ก็ดีแหละสำหรับ
อา อา
การที่จะได้รับสวัสดิการ แต่ว่าอาจจะต้องกลับมาทบทวนว่าเอ๊ะแล้วเราคนไทยซึ่งอาจจะมีรายได้ไม่ได้สูงมากนักนะคะ
อืม
ในคนส่วนมากเนี่ยมันจะเหมาะสมมากน้อยหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กำลังเริ่มพัฒนาดำเนินการอยู่นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำ negative income tax นะคะจริงๆแล้วถ้าเรามองก็น่าจะดีใช่ไหมคะอาจารย์
ดีค่ะ ถ้า ถ้า เอ่อ นำมาใช้จริงๆเนี่ย หนึ่ง ก็คือเป็นการที่จะยืด ยืนยันตัวตนนะว่าเรามีรายได้ที่แท้จริงเท่าไหร่นะคะ
อืม ถูกกฎหมายด้วยนะคะค่ะ
ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ที่เราควรจะได้รับนะคะ จากรัฐนะคะ เพราะว่าในการยื่นภาษีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ เอ่อ ค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่ามันเป็นเครื่องมือที่จะยืนยันว่าเนี่ยมัน เอ่อ ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมนั้นบางทีเนี่ยบางกลุ่มนะ
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกว่า เอ้ย เขาไม่ควรจะได้เงินส่วนนี้ แต่ว่าเมื่อเขาอยู่ในกลุ่มนี้เขาก็ได้รับสวัสดิการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้
อืม
เอ่อ ความเป็นธรรมเกิดขึ้นในสังคมในอีกรูปแบบหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้น เราถ้านโยบาย negative income tax เข้ามาใช้จริงๆ
อืม
เราอาจจะไม่ใช่คนจ่ายภาษีก็ได้
ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่รัฐอยากจะส่งเงินส่งเงินคืนกลับมาให้เราใช้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็การยื่นภาษีอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่คุณควรจะได้รับนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การยื่นภาษีไม่ใช่มีเพียงแค่ว่ายื่นภาษีถึงเกณฑ์แล้วต้องจ่ายอย่างเดียว
อืม
มันอาจจะเป็นเครื่องมือ
ค่ะ
อันหนึ่งที่เราจะได้รับความเป็นธรรมหรือได้รับสวัสดิการของรัฐในสังคมรูปแบบใหม่นั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการใช้เรื่องของ negative income tax เนี่ยถ้าเรามองก็คือในเรื่องของจุดเด่นนะอาจจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่าจุดเด่นก็คือการให้เงินช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะแล้วก็เป็นสวัสดิการแบบเฉพาะเจาะจงเพราะว่าสามารถช่วยเหลือได้ตรงกลุ่มแล้วก็ครอบคลุมนะคะ
อา ค่ะ
สามารถเพิ่มจำนวนคนให้เข้าสู่ระบบภาษีได้มากขึ้นและที่สำคัญก็คือ
ค่ะ ลด
ลดความเหลื่อมล้ำนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
การอย่างที่ท่านอาจารย์กนิกาบอกว่า negative income tax นั้นเนี่ยมันต้องมีการแสดงรายได้เพื่อดูว่าอยู่เกณฑ์ไหนนะคะซึ่งก็อาจจะมีเกณฑ์เช่นมีเกณฑ์ได้เงินได้ขั้นต่ำหรืออัตราการชดเชยตรงนี้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะในเรื่องของการทำงานของระบบ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใน
negative income tax ค่ะ
ค่ะ ในส่วนขององค์ประกอบของตัว เอ่อ Negative Income Tax เนี่ยนะคะ เรา ถ้าเราดูที่รายได้นะคะ จะดูที่เกณฑ์รายได้ขั้นต่ำนะคะ ฉะนั้นบอกว่ามันจะมีแบ่งออกเป็น เอ่อ สี่กลุ่มนะหลักๆก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่มีรายได้เลยนะคะ
อืม
ถ้ากลุ่มนี้ไม่มีรายได้เลย
ค่ะ
แต่ว่ายื่นแบบ
อ่าแสดงว่าเราไม่มีรายได้อ่า
แสดงภาษีอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยคือ เอ่อ ได้รับเงินชดเชย
ปัจจุบันขั้นต่ำแสนห้าเนาะอ่า
ใช่นะคะอ่ะ ก็คูณไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับเงิน เจ็ดหมื่นห้าพันคืนแม้จากรัฐบาลใช่ค่ะอ่ะ
อ่าอ่าเป็นสวัสดิการค่ะ
คนที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะ ก็มากแต่ว่าก็ยังต่ำกว่ารายได้ขั้นต่ำที่รัฐ
กำหนดในเรื่องของบันไดภาษีเนาะที่เราต้องจ่ายอยู่ค่ะ
กำหนด อ่าใช่ เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วน เกินนะคะ ที่ยังไม่ถึงเกณฑ์ ห้าหมื่น เนี่ย ก็จะไปคูณอัตราที่รัฐให้ช่วยเหลือก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ่าค่ะ
อ่า กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม ก็คือกลุ่มที่มีรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีเป๊ะเลยนะ กลุ่มนี้ก็จะพอดีเกณฑ์นะเท่าเกณฑ์
อ่าเท่าเกณฑ์ก็ไม่ได้เสียภาษีอะไรแต่เราก็ยื่นเราก็ยื่นรายได้ปกติไม่ได้รับเงินชดเชยนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะแล้วกลุ่มที่มีรายได้เกินกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีนะคะ กลุ่มนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่ต้องเสียภาษีอัต- อ่า ตามอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ตามที่รัฐบาลกำหนด
ซึ่งคนที่เกินรายได้เกินก็เสียภาษีอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม
ก็เสียอยู่แล้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะนั้นแน่นอนว่าในเรื่องของการเข้าสู่ระบบ
อืม
Negative Income Tax เนี่ยอาจต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร
อืม ค่ะใช่ค่ะ
อย่างที่เราได้เกริ่นข้างต้นว่าแนวโน้มก็อาจจะใช้ในปี
อืม
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด อะไรก็ว่าไปนะคะทำไมถึงจะต้องใช้แบบนั้นอีกนานพอสมควรก็เพราะว่าการที่เราจะสามารถเข้าสู่ระบบทุกคนเข้าสู่ระบบหรือคัดกรองข้อมูลได้เนี่ยค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะมีต้นทุนค่อนข้างสูง
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็
อาจจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมนะ
ต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นการใช้งบประมาณเพิ่มเติมต้องรอนะคะต้องรอเรื่องเรื่องของการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมใช้ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นในการที่จะต้องอาจจะทั้งคัดกรองแล้วก็มีเงินกันไว้ส่วนหนึ่งสำหรับเป็นสวัสดิการให้กับคนที่มีรายได้ไม่ถึงที่ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าสมมติว่ารายได้ขั้นต่ำในการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคือแสนห้าเราไม่มีรายได้เลยเราก็จะได้
อาใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแสนห้าได้เงินชดเชยกลับมาในปีนั้นนะคะหรือคนที่มีเงินได้แต่ยังไม่ถึงแสนห้าส่วนที่เกินก็ได้รับเงินชดเชยกลับมา
ค่ะ ค่ะ อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันซึ่งเงินเหล่านี้แน่นอนรัฐบาลต้องตั้งเป็นงบประมาณไว้เพื่อที่จะสามารถนำมาใช้ในกระบวนการของการจัดทำระบบ
ค่ะ
Negative Income Tax ได้นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ก็รอคอยต่อไปว่าเขาจะใช้ระบบนี้หรือเปล่านะคะหรือมีแนวโน้มมากน้อยแค่ไหนก็ตามลักษณะของการที่แต่ละ
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลจะกำหนดนโยบายขึ้นแต่ว่ามีแนวทางแล้วล่ะมีการแนวคิดนี้ขึ้นมาแล้วในประเทศไทย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ การที่ใช้ระบบนี้อย่างที่เราบอกแต่ต้นเนาะว่าส่วนมากคนที่เขาใช้แล้วก็คือประเทศที่มีค่อนข้างมีความมั่งคั่ง
ค่ะ
แต่เรานั้นอาจจะมีรายได้ประเทศเราก็คือประชาชนอาจจะมีรายได้ค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นความพร้อมในขณะนี้อาจจะยังต้องดูว่าเราพร้อมระบบสำหรับระบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
สร้างความเป็นธรรมก็จริงแต่ว่ามันพร้อมสำหรับการให้บริการในระบบนี้หรือไม่นะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยค่ะในสิ่งที่
ค่ะ
เราอาจจะต้องสนใจก็คือในเรื่องของการทำนโยบายนะคะ Negative Income Tax เนี่ยนะคะก็อาจจะส่งผลนะกับเรื่องของนโยบายรายได้ขั้นต่ำทั่วหน้าด้วยนะคะซึ่งจะมีนโยบายใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนในประเทศนะคะนอกเหนือจากนโยบาย
อืมค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Negative Income Tax แล้วเนี่ยเราจะมักจะได้ยินว่าเขาจะมีการพูดถึงนโยบายอีกอันหนึ่งก็คือนโยบายรายได้ขั้นต่ำทั่วหน้านะคะหรือ Universal Basic Income นะคะ
อา ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเหมือนกันแต่จุดแตกต่างก็คือการใช้ใน Universal Basic Income เนี่ยก็คือใช้เงินรายได้เป็นฐานเป็นพื้นฐานขั้นต่ำแก่บุคคลทุกคนโดยไม่สนใจว่าจะมีรายได้มากหรือรายได้น้อยนะคะแต่ขณะที่
ค่ะ อืม ค่ะ
Negative Income Tax เนี่ยจะให้เงินช่วยเหลือเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยเท่านั้นนะคะในอัตราที่แตกต่างกันซึ่งก็อาจต้องมาดูว่าเขาจะมีการผสมผสานไหมหรือจะใช้วิธีการแบบไหนในการที่จะใช้ระบบภาษีในรูปแบบใหม่นะคะเพื่อสร้างสวัสดิการให้กับประชาชนคนไทยค่ะ
อา ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะคะอาจารย์
อืม
อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะว่าเราในฐานะคนไทยต้องเตรียมพร้อมหรือต้องยอมรับเปิดรับกับนโยบายแบบนี้อย่างไรคะ
ค่ะ ก็สรุปง่ายๆนะคะว่า เอ่อ ถ้าใช้นโยบายพวกนี้นะคะ ผลกระทบที่จะเกิดกับเราเนี่ยมีอะไรบ้างก็คืออาจจะเป็น สาม กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มที่เขาเสียภาษีอยู่แล้วนะคะ
อ่า
วันนี้ก็จะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงมากนัก เพราะฉะนั้นเราเคยเสียภาษีแล้วเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีการกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำของรายได้ที่จะต้องคำนวณภาษีใหม่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยแล้วก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ
อืม อ่า
ก ลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีรายได้พอสมควร แต่ว่ายังไม่เคยยื่นภาษีเลยนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มหลักนะที่รัฐบาลเนี่ยอยากให้คนกลุ่มนี้เข้ามาอยู่ใน
เข้าสู่ระบบภาษีค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ เพราะว่ากลุ่มนี้พอ พอเราเริ่มมีเรื่องของระบบภาษีเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะได้ ได้ข้อมูลว่ากลุ่มนี้มีรายได้เท่าไหร่นะคะ แล้วรัฐเนี่ยจะให้สวัสดิการนะที่เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ชัดเจนได้อย่างไรนะคะและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีรายได้น้อยนะคะ
อืม อืม
หรือว่าตกหล่นจากกลุ่มที่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐนะกลุ่มเนี้ย
อ่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มไหนเลยตกสำรวจแล้วก็มาพูดกันว่าเอ๊ะทำไมฉันก็รายได้น้อยทำไมไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มนี้เข้ามาในระบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้มีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลของรัฐนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เอ่อ มองเห็นนะคะ แล้วก็รัฐเข้าถึงปัญหา แล้วก็แก้ปัญหาโดยให้สวัสดิการได้ถูกต้องครบถ้วน
แม่นยำมากขึ้นชัดเจนถูกกลุ่มนะคะโดยการใช้รายได้เป็นตัวกำหนดนะคะซึ่งบางคนบอกว่าอืมเราเสียภาษีอยู่แล้วเนี่ยจะมีการกระบวนการตรวจสอบที่เข้มข้นมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ อา ค่ะใช่ค่ะ
ก็อาจจะเป็นกระบวนการหนึ่งที่อาจต้องดูในเรื่องของการยื่นภาษีว่าอาจจะมีความเข้มข้น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีรายได้มีเรื่องของรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อที่จะสามารถคัดกรองกลุ่มได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะเป็นประชาชนกลุ่มไหนก็ตามก็ไม่เป็นไรค่ะเราเปิดรับเปิดใจเนาะว่ารัฐทำสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะสามารถช่วยเหลือเราได้อย่างถูกต้องหรือถูกกลุ่มนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เสียภาษีก็จะไม่ใช่เสียภาษีแต่ยื่นภาษีนะคะเข้าสู่ระบบน่าจะดีทีเดียวนะคะทีนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดระบบยื่นภาษีแบบนี้สามารถทำงานได้ง่ายก็จะเป็นความท้าทายอันนึงนะคะที่รัฐจะต้องอาจจะต้องใช้วิธีการหลากหลายเนาะที่ทำให้ทุกคนอยากจะเข้าสู่ระบบนี้เพื่อยื่นภาษี
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ อาใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่กว้างห่างไกลนะชนบทจะต้องทำด้วยไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในการแบ่งกลุ่มสวัสดิการของรัฐในกลุ่มที่อยู่ในชนบทหรือกลุ่มในเขตนอกๆเนาะอยู่นอกระบบเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่สามารถที่จะสื่อสารได้ชัดเจนเพราะนั้นการยื่นแบบภาษีการยื่นแบบเพื่อเสียภาษีเนี่ยไม่ใช่การเสียภาษีต้องย้ำเรื่องนี้นะคะอาจารย์ว่าเรายื่นรายได้แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนยื่นรายได้ต้องเสียภาษี
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์คุณก็ไม่ต้องเสียภาษีแถมคุณอาจจะได้สวัสดิการของรัฐด้วยตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนะคะเพราะนั้นบางกลุ่มอาจจะโอเคแหละเห็นด้วยนะว่าดีสักทีนะรัฐจะได้แบ่งกลุ่มได้อย่างชัดเจนแต่บางกลุ่มก็อาจจะต่อต้านนะคะเพราะว่าไม่เคยยื่นภาษีเลยมีรายได้เนาะไม่เคยยื่นแบบเลยเพราะว่ากลัวว่าจะต้องโดนเก็บภาษีหรืออื่นๆก็แล้วแต่เพราะนั้นอันนี้ก็อาจจะต้องดูว่ารัฐจะสามารถทำวิธีการอย่างไร
ค่ะ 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 อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เป็นความท้าทายนะคะอาจารย์
อ่าท้าทายมากเราต้องติดตามตอนต่อไปว่านโยบายนี้ยังใช้ต่อไปหรือเปล่าแต่เมื่อมันมีดำริหรือมีแนวคิดแล้วเหล่านี้ขึ้นก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เราจะใช้แนวคิดใหม่ๆเข้ามาแต่แน่นอนว่าบริบทของประเทศไทย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
กับต่างประเทศที่เขาใช้กันแล้วเนี่ยมันน่าค่อนข้างมีความแตกต่างกันพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะต้องดูว่า อ่า ในทางผู้ที่รับผิดชอบกระทรวงการคลังหรือสรรพากรเองนะคะหรือคนที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการให้สวัสดิการของรัฐเองจริงๆเนี่ยเขาจะมีวิธีการอย่างไรในทำให้ระบบเนี้ยมันเหมาะสมกับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรสภาพแวดล้อมนะคะ หรือ อ่า ความเหมาะสมอ่า
พฤติกรรมเนาะอืม
ของประเทศไทยหรือของคนไทยที่หลายคนไม่อยากยื่นภาษีเนาะ ถ้าเราดูข้อมูลปี
<chuckles>
หกห้า นี่คนยื่นภาษีน้อยมากนะคะเข้าระบบน้อยมาก
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วไปอยู่ไหนกันหมด
ค่ะ
จริงๆก็เห็นว่ามีรายได้กันหลายคน
<chuckles> เออ
แล้วกลุ่มเหล่านั้นไปไหนกันหมดนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีระบบแบบนี้ขึ้นก็อาจจะได้ประโยชน์มากขึ้นค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ไหมคะ
ค่ะ ก็อยากฝากไว้นะคะ ถ้าเราใช้แนวคิดเนี้ยค่ะ การยื่นแบบนะคะ ไม่ใช่การเสียภาษีนะคะ เพราะฉะนั้นเรายื่นแบบเพื่อแสดงรายได้นะคะ
อืม
แล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการจากรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นยื่นแบบไม่เท่ากับเสียภาษีอ่า
อ่าต้องจำไว้อันนี้เลยแค่ยื่น
ใช่ๆใช่แค่ยื่นค่ะ <chuckles> ค่ะ
แค่ยื่น ยังไม่ได้เสีย นะคะ เราอาจจะได้ประโยชน์ก็ได้นะว่า
ใช่ค่ะ
เรายื่นแล้วเราจะได้สวัสดิการเข้ามาค่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นก็อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เริ่มมีแนวทางนะคะกระทรวงการคลังเริ่มเริ่มมีทำการทำแผนเรื่องนี้เรื่องของการปฏิรูปภาษีผ่านนโยบาย
นะ อ่าศึกษาไว้ก่อนนะคะ ค่ะ อืมค่ะ
อ่า Negative Income Tax นะคะ แล้วก็ที่เคยเขียนไว้ว่าปี
ค่ะ
เจ็ดสิบ จะใช้ อาจจะมีการขยับเขยื้อนหรืออาจจะมีเร็วขึ้นกว่านั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
วันนี้ที่เรามาพูดคุยกันก็ให้รู้ว่า มันมีนโยบายแบบนี้เกิดขึ้นในกระทรวงการคลังที่
ค่ะ
ในอนาคตเราจะใช้นโยบายการเก็บภาษีแบบนโยบาย Negative Income Tax นั่นเองนะคะเพื่อประโยชน์ของทุกท่านที่เป็นประชาชนชาวไทยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะ
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการวางแผนตัวเองในอนาคตนะคะ
<chuckles> ค่ะ
สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ เราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life ค่ะสำหรับท่านใดที่อยากติดตามประเด็นใด อยากสอบถามเราในเรื่องใดสามารถส่งข้อมูลนะคะ เข้ามาได้ทาง Inbox Fanpage Facebook นะคะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สามารถติดตามรับชมพวกเราย้อนหลังได้นะคะ ทางแฟนเพจ Facebook เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ช่อง YouTube Channel RMUTTRadio ค่ะ แล้วก็คลิปทาง TikTok นะคะ RMUTTRadio ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังค่ะ ดิฉันดร.ธัญวรัตน์ สุวรรณะและท่านอาจารย์กรรณิกาศรีบุญเรืองค่ะ พร้อมด้วยทีมงานทุกท่านวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ FinTalk บอกเล่าเรื่องการเงินอย่าง fulfill ให้คุณรู้ครบจบทุกเรื่องของการลงทุนอย่างกูรู สนับสนุนความรู้ด้านการบริหารการเงินอย่างมืออาชีพ โดยวิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และสามารถติดตามรายการย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจ Facebook RMUTT Radio Podcast และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช